ไปไปจินยองออกรายการนะลูกวันนี้พาไปวันนี้พาวันนี้พามาออกรายการนะ
พี่อัดคลิปนะ
ไม่แพ้ โอ้ย จินยองชุดเที่ยว ชุดเก่าไม่ใส่ เดี๋ยวค่อยมาใส่ ชุดเก่ามันมีสร้อยด้วยนะแต่สร้อยอยู่ไหนไม่รู้ ในกล่อง เย็บติด
โอ้โหโปรโมทคอนเสิร์ต ก็ยังดีวะแต่ที่ออกเป็นหมู่คณะ เป็นแก๊งออกทีวี ออกรายการถ่ายรายการ อ๋ออยาก
เดี๋ยวจะ
พูดเรื่องจริง
เยี่ยมมาก เด็กที่มันว่างแบบห้าหกสิบชีวิตเลยนะ
เยอะเกินเนี่ย
ไม่ทุกคนรีเท่าไหร่หรอก ว่า นิดเดียวสามคนเอง สามคนเอง
จริงเหรอ ก็งานเดี่ยวคนไม่เยอะ
เขาไม่เรียน
แต่ว่าไปเขาเป็นพันนะจ๊ะไปไปอะไรนะต้นตาล
ต้นตาลเขามีเจ็ดคันที่ไอ้นั่นเป็นขี้โม้ แล้วก็แอบแบบมานี่กูเอาแอนตี้แฟนไปอ่านบอกว่า สุดท้ายก็ไม่เข้าใจ
กูถ่ายกระชาเนี่ยข้างหลังติด ติดแต่ติดพี่กิฟเต็มไปหมด
อืม
ไปอะไร
เออเขา
หาช่องว่างไม่หา
ไม่อย่างนี้อ่ะ
ตอนนี้ถ่ายวิดีโออยู่
ให้ไปเดี๋ยว
วิดีโอเดี๋ยว
เอ๊แล้วเรากลับบ้านไปกินแล้ว
นี่หนูใช้กล้องอะไร
เอารสชีสจ้า
ใช้หกสิบ
เอาชีสอะค่ะ
ไม่ได้เอาหกปีนะเอาอะไรนะ
เอาชีสค่ะ เขาบอกเขาอุตส่าห์แจกให้ทีนึงก็ยังจะเลือกอีกนะ
หกดีนี้ตัวเท่าไหร่
เอาชีสค่ะ
อ่ะนี่ค่ะ
ชีสอ่ะเอาชีสอ่ะเอาสีเหลือง
อันไหนไม่รู้อ่ะอ่ะ
พี่ซื้อแต่ body ไงพี่ไม่ได้ซื้อ
เอาสีเหลืองเอาสีเหลืองสีเหลืองไปเลยไปเลยหนูเอาสีเหลืองสีเหลืองหนูเอาสีเหลือง
สีไหนอร่อยไม่แน่ใจช่วยถือไว้ทุกสีด้วยนะ อ่ะสลับสีมาเอาสีเหลืองมา
เออไม่ได้หนูจะสีเหลือง
ด้วย ขอให้ได้เห็นในกล้องนิดนึงว่าน้องๆถือแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอาหนูเอาสีเหลือง
หนูหนีแม่มาหนูออกกล้องไม่ได้
หนีแม่มาหนูออกกล้องไม่ได้อ่ะ เอาเอา เอออย่างนี้ได้ใช่ไหม
หนูจะเอาสีเหลืองอ่ะ
ไม่เอาค่ะ
เป็นวันดูดีโซเหรอ
พี่หนูเอาเอาสองห่อได้ไหมคะ
แป๊บนะ
เฮ้ยพี่บังหนูอ่ะ
ช่วยอยู่ถึงบ่ายด้วยพี่จะแจกให้สามห่อ
โอ้พี่หนูจบเลยอ่ะถ้าเขาอยู่หนูก็อยู่อะค่ะ
เอาตายละเอาตายละ
พี่บังหนู
เขายืน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
ก็ไม่รู้ว่ากล้องอยู่ไหนแต่ยืนก็ได้มาที่หนึ่ง
ฮะ มารีมันโล แล้วหมีมารีลีด้วยนะ
ไม่มิดที่นี่ได้หนีเลยอ่ะ
เออมันเป็นแดนหมีอ่ะ
คือด้านหน้าเขาไม่พออ่ะเราต้องหันข้าง
ไม่มันเปลี่ยนอยู่แล้วเอามาให้เขาดูเหวย
แล้วตอนเดินมามันเหมือนเขินนะมึง
โทษเลยค่ะโทษเลยค่ะ
อ่าอ่า